สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันในวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะคะ อ่า วันนี้ครูโอคิดถึงเพลงเพลงหนึ่ง ใครจำเพลงนี้ได้บ้างคะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันร้องเพลงนี้กันนะคะ อ่า เห็นนิ้วแล้วจำได้ไหมครูโอเคยสอนเพลงอะไรไปคะ ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแปลงกายเป็นนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเที่ยวหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีค่ะ แบบนี้ใครจำเพลงนี้ได้บ้างคะ อ่า จำได้ไหม อีกรอบไหมคะ อ่ะ มาพร้อมกันนะคะ ขอสองมือเลยเนาะ ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว แปลงกลายเป็นนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเที่ยวหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม เห็นไหมคะ วายสวยสวยเลยนะคะลูก แล้วก็ก้มศีรษะปลายนิ้วจดลง สวัสดีค่ะ แล้วก็ยิ้มหวานหวานทักทายกันนะคะลูก วายแบบนี้ไม่เอานะ ดูครูโอ เวลาเราทักทายกันเราควรจะยิ้มใช่ไหมคะ ไม่ใช่แบบนี้ <laughs> กล้าคุยกันไหมคะ <laughs> ทำหน้าบึ้ง ไม่เอา ยิ้มอย่างนี้น่าจะสดใสใช่ไหมคะ อ่า สมวัยของเด็กๆด้วยนะคะ อ่า วันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนยังอยู่ในความปลอดภัยไว้ก่อนใช่ไหมคะ ปลอดภัยไว้ก่อนวันนี้เราจะเรียนความปลอดภัยในการใช้ยาใช่ไหมคะ ยาใช้ทายาใช้ทาภายนอก เรียกยาภายนอก และยาที่ใช้ภายใน ยาภายนอกคือยาที่ใช้ทาใช่ไหมคะ ภายนอก ส่วนยาภายในคือยาที่รับประทานเข้าไปนั่นเอง แล้วก็แถมด้วยยาเสพติดให้โทษคืออะไร เดี๋ยวเราไปฟังคุณครูกันเลยนะคะ ไปเลย
สำหรับวันที่สี่ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยในการใช้ยาค่ะ ยาประกอบไปด้วยยาภายนอกและยาภายในนะคะ ยาภายนอกก็จะอย่างเช่น ยาที่ใช้รักษาภายนอก เช่น มีดบาด หัวแตก หัวโน หรือปวดแข้งปวดขา คุณหมอก็จะทำการล้างแผล แล้วก็รักษาเด็กๆ อย่างนี้เขาเรียกว่า ยาที่ใช้ภายนอกค่ะ ส่วนยาที่ใช้ภายใน ก็คือยาที่เราใช้กินเข้าไปค่ะ จะแบ่งเป็นทั้งยาเม็ดและยาน้ำค่ะ ซึ่งการใช้ยา ต้องได้รับคำวินิจฉัยจากคุณหมอก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าเด็กๆเจ็บป่วยแล้วเด็กๆจะไปซื้อยามากินเองนะคะ เด็กๆต้องไปหาคุณหมอแล้วให้คุณหมอเป็นคนสั่งจ่ายยาให้เด็กๆก่อนค่ะ ซึ่งยาที่ใช้ภายนอกและภายในนี้นะคะ มันจะมีฉลากยาแปะอยู่ข้างๆขวดนะคะ เด็กๆต้องดูด้วย ถ้าเด็กๆดูยังไม่เป็นนะคะ ต้องให้ผู้ปกครองเป็นคนดูให้นะคะ อ่านให้นะ โอเคนะคะ วันที่สี่ เด็กๆยังจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดด้วยค่ะ ไหนใครตอบครูบีได้บ้างว่ายาเสพติดประกอบด้วยอะไรบ้างคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ยาบ้า เหล้า บุหรี่ สิ่งของมึนเมาทุกชนิดเลยค่ะ เด็กๆควรอยู่ให้ห่างไกลนะคะ และอย่าลืมบอกคนที่เรารักด้วยนะ ว่ายาเสพติดเป็นสิ่งไม่ดีให้หลีกเลี่ยงกันนะคะ
ค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้การบ้านของเรามีสองใบงานนะคะ เป็นใบงานเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ควรทำและพฤติกรรมที่ไม่ควรทำ เช่น มาดูรูปกันเลยนะคะ รูปแรกน้องกำลังจะปีนตรงที่มีเตากระทะร้อนๆใช่ไหมคะ เตาเนาะกระทะ เออ ได้นะคะ กำลังต้มน้ำเดือดๆอยู่เลย น้องกำลังจะคว้า ถ้าคว้าไปแล้วก็โอ้โห เด็กๆ น้ำร้อนก็จะลวกตัวเราใช่ไหมคะ อันนี้อันตรายควรทำไหมคะ ไม่ อ่า รูปต่อไปนะคะ เป็นรูปเพื่อนๆกำลังเล่นฟุตบอลใช่ไหมคะ เล่นบอลโยนกันอยู่ เห็นไหมคะ เล่นอย่างนี้เล่นกับเพื่อนๆ แบ่งกันเล่น อย่างนี้น่ารัก โอเค ใช้ได้ ควรทำค่ะ รูปต่อไปเล่นวงกลม จับมือกันเป็นวงกลมกับเพื่อนๆไหมคะ น่ารักนะ ไม่มีใครดึงกันเลยเดินตามกันไปน่ารักมากเลย อ่า อันนี้ก็ควรทำใช่ไหมคะ ต่อไป รูป น้องแอบปอกผลไม้เอง เด็กๆเห็นรูปไหมคะ เลือดออกนิ้วเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าโดนอะไรคะลูก มีดบาดเลือดออกเลย อันเนี้ย ไม่ควรทำกากบาทเลยลูกที่ช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะคะ ส่วนรูปไหนที่ทำแล้วปลอดภัยเล่นกับเพื่อนๆอย่างน่ารัก ให้ขีดเครื่องหมายถูกนะคะ อ่า ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ รูปต่อ อ่า ใบงานต่อไปนะคะ อีกใบหนึ่งก็คือ คล้ายๆอันเมื่อกี้นี้เลยค่ะ อ่า โยงเส้น รูปภาพที่เห็นว่าควรปฏิบัติ และไม่ควรปฏิบัติ อ่ะ มาดูรูปพี่สองคนตรงกลางก่อนนะคะ จะมีรูปพี่คนหนึ่งใส่เสื้อสี สีอะไรคะ ไหนตอบครูโอสิคะ สีส้ม อ่า เขาเขียนว่าควรปฏิบัติ อ่ะ แล้วมาดูพี่อีกรูปหนึ่งนะคะ เขาเขียนว่าไม่ควรปฏิบัติ พี่เขาใส่เสื้อสีอะไรคะ อ่ะ ดูดีๆ สีดำ อ่า ไม่ควรปฏิบัติ แล้วหน้าของพี่เขาเป็นยังไงคะ เศร้า เศร้ามาก แต่พี่อีกคนนึงที่เขียนว่าควรปฏิบัติหน้าเขายิ้มแย้มแจ่มใสใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้เรามาดูรูปกันนะคะ ดูจากรูปด้านนี้ก่อน พี่เขากำลังเดินลงบันได อ่า แบบนี้ควรปฏิบัติไหมคะ เป็นพฤติกรรมที่ปลอดภัยกับตัวเอง เด็กๆก็โยงเส้นจากรูปภาพพี่เดินลงบันได มาหาพี่เสื้อสีส้มนะคะ ที่กำลังกดไลค์ท่านี้ยิ้มอยู่ใช่ไหมคะ เขาเขียนว่าควรปฏิบัติเด็กๆโยงมาเลย โยงมาหาพี่เขาเลย ส่วนอีกรูปหนึ่ง วิ่งลงบันไดมาเลย ถ้าเด็กๆวิ่งพลาด ก็จะตกบันไดใช่ไหมคะ อ่า เราก็โยงรูปภาพมาที่พี่เสื้อดำเขียนว่าไม่ควรปฏิบัตินะคะ เพราะถ้าวิ่งลงมาอย่างแรงตกบันไดก็ อืม <laughs> เจ็บใช่ไหมคะ อุบัติเหตุก็จะเกิดขึ้นได้ อ่ะ ต่อไปมาดูรูปด้านล่างกันนะคะ รูปด้านล่างมีรูปน้องกำลังเอาเก้าอี้ปีนหยิบของเล่นหลังตู้ อันนี้ก็อันตรายไม่ควรทำนะลูก ถ้าเกิดพลาดตกเก้าอี้มา หรือเด็กๆกำลังดึงของเล่นแล้วไปโน้มตู้ แล้วตู้มันเอียงหล่นลงมาทับเด็กๆได้นะคะ อันนี้อันตราย ถ้าหยิบไม่ถึง ให้คุณพ่อคุณแม่หรือพี่ที่ตัวสูงกว่าเราหยิบดีกว่านะคะ น่าจะปลอดภัยกว่านะลูก อ่า แล้วเด็กก็โยงเส้นเหมือนเดิมเลย ไม่ควรปฏิบัติใช่ไหมคะ โยงมาหาพี่เสื้อสีดำเลย อ่า แล้วรูปสุดท้ายเห็นไหมคะ เก็บของเล่น เล่นเสร็จแล้วเก็บของเข้าที่ให้เรียบร้อยเป็นระเบียบใช่ไหมคะ เด็กๆเคยอัดคลิปส่งการบ้านครูโอ เก็บของเล่นให้เข้าที่ให้เรียบร้อยใช่ไหมคะ ครูยังจำได้เก่งมากหลายคนเลย อ่า ค่ะ วันนี้การบ้านมีสองใบงานนะคะ เด็กๆทำการบ้านแล้ว ส่งครูโอมาให้ดูนะคะ ส่งมาให้ครูโอดูเยอะๆเลยนะคะลูกนะ ขอแบบว่าวันเดียวครบสิบเจ็ดคนได้ไหมคะ แบบ อยากเห็นวันนั้นจริงๆเลย <laughs> เมื่อไหร่จะมาถึงอะค่ะ ขอบคุณผู้ปกครองมากนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย